สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีพฤษภประจำวันที่ 30 มกราคม ถึงวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2566 ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เกี่ยวกับการพัฒนาตัวเอง การเดินไปข้างหน้านะคะ ช้าแต่ชัวร์ เหมาะกับการเดินทางนะคะ ทั้งระยะใกล้ระยะไกล หรือท่านที่มีแผนนะคะ ที่จะหยุดพักร้อน หรือหยุดเพื่อพักผ่อนนะคะ สัปดาห์นี้เกี่ยวกับทุกสิ่งทุกอย่างที่ราบรื่นมากขึ้น มีความสบายใจ มีความพอใจในสิ่งที่เป็นนะคะ ท่านที่กำลังทำงานช่วงนี้ก็จะมีเรี่ยวมีแรงนะคะ มีพละกำลัง พร้อมที่จะลุยทำงานเต็มที่นะคะ บางรายก็เกี่ยวกับงานที่สบายๆนะคะ มีความลงตัวมากขึ้น อาจจะต้องเพิ่มความกระตือรือร้นนะคะ หรืออาศัยความรอบคอบเติมไปอีกสักนิดหนึ่ง สิ่งที่ดีข่าวสารที่คุณรออยู่นะคะ ก็กำลังคืบคลานมาอย่างช้าๆ ในเรื่องของการเงินนะคะ มีเงินไหลเข้ากระเป๋ามากขึ้น ทำให้ชาวพฤษภนะคะ รู้สึกอุ่นใจ ทั้งนี้เกี่ยวกับการควบคุมค่าใช้จ่ายนะคะ ที่ยังไม่ค่อยลงตัว ทำให้ต้องใช้จ่ายอย่างระมัดระวัง วางแผนให้รอบคอบ เรื่องของสุขภาพนะคะ สบายใจ และกายมากขึ้นนะคะ โดยรวมแฮปปี้ดี คนโสดสัปดาห์นี้นะคะ เกี่ยวกับ ความรักที่เพิ่งจบไปนะคะ ก็จะดึงดูดรักครั้งใหม่เข้ามาในเร็วๆนี้ ส่วนท่านที่มีแฟนแล้วนะคะ ช่วงนี้ก็เกี่ยวกับ เรื่องของข่าวสารการเดินทางนะคะ ข่าวที่คุณรอคอยระหว่างการนะคะ ก็จะคืบคลานเข้ามา บางคู่เกี่ยวกับเรื่องของ การเลี้ยงสังสรรค์นะคะ หรือการวางแผนเพื่อหยุดพักผ่อน รวมทั้งเกี่ยวกับเรื่องข่าวสารของยานพาหนะนะคะ อาจจะมีการซื้อ มีการซ่อมแซมบำรุงเกิดขึ้นในสัปดาห์นี้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ